ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับหมายเลขหนึ่งครับ สวัสดีครับหมายเลขหนึ่งของเรานะครับ วันนี้เรียนเชิญครับเตรียมตัวด้านหน้าได้เลยครับสำหรับผู้ปกครองและทุกท่านครับ วันนี้นะครับหมายเลขหนึ่งของเราพร้อมแล้วนะครับ โอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือกำลังใจกับหมายเลขหนึ่งอีกครั้งครับ หมายเลขหนึ่งมาแล้วครับขอเสียงปรบมือดังกับหมายเลขหนึ่งครับ นี่ ขึ้นมาปุ๊บนี้ก็เก็บคะแนนอย่างเต็มที่เลยนะครับ โอเคครับนี่ มีเก็บคะแนนก่อนนะครับ สวยงามครับมาในชุดโอ้โหมีการส่งจูบด้วยนี่วันนี้ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่นี่นะฮะ ตื่นเต้นครับนี่ ว้าวมีการเก็บคะแนนครับหัวใจดวงน้อยๆด้วยเดี๋ยวเราจะให้น้องหมายเลขหนึ่งของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลภัสราสกุลชัยเวทีนิโนชื่อเล่นชื่อน้องสลังค่ะ อายุ5 ขวบค่ะ
อายุ5 ขวบค่ะ หมดหรือยังคะลูกวันนี้หนูมากับใครคะ
วันนี้ป๊าป๊า
กับป๊าป๊า มาม่ามาด้วยไหมคะ มาเนาะโอเคค่ะมีอะไรเพิ่มเติมขอกำลังใจจากท่านคณะกรรมการสิลูกขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการนิดนึง อ่ะบอกว่าท่านคณะกรรมการคะขอกำลังใจให้ขอคะแนนให้สลางเยอะๆนะคะ เขาเป็นพ่อเลยนะเขาจะเป็นเพื่อนแม่เธอเนี่ยโอเค ท่านคณะกรรมการคะพูดตามคุณพ่อพูดตาม ท่านคณะกรรมการคะ
คณะการคะ
ขอคะแนนให้สลางเยอะๆนะคะ
ขอคะแนนให้สลังเยอะๆค่ะ
โอเคนะคะกรรมการใจอ่อนไหมคะใจอ่อนเนาะโอเคก่อนไปนะ1 2 3 mini heart ให้กรรมการนิดนึงนะคะ1โอเคเอาใหม่1 2 3โอเคนะคะโอเคหมายเลขหนึ่งของเราพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลขหนึ่งครับนี่ โอเค หมายเลขหนึ่งถัดไปครับ ตอนนี้เราจะลดวัยตัวเองลงไปอีกประมาณ30 ปีนะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของน้องๆนะครับอ่ะหมายเลข2พร้อมนะคะพร้อมแล้วนะครับโอเคหมายเลข2พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลข2 โอเคครับหมายเลข2ของเรานะครับจะแนะนำตัวกับทางท่านคณะกรรมการขออนุญาตเรียนเชิญจ้า
พี่เจ้าหมูเอ เชียนเนียนปาชัยคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาในวันปีใหม่ มีความสุขโชคดีร่ำรวยตลอดปีค่ะ大家好，我叫เปียพรวิจักร我的喜名叫น้องไอริน今年5岁，来自มุกดาหาร幼儿园学校，希望大家为艾琳加油，谢谢。สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปียพรวิจักรชื่อเล่นชื่อน้องไอรินค่ะ อายุ5 ขวบ เรียนอยู่ชั้นอนุบาล2โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร บุญมาทีวี ช่อง67ส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้น้องไอรินมาประกวดหนูน้อยอินโดไชน่า 2025 ขอเป็นกำลังใจให้น้องไอรินคนสวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะครับน้องไอรินหมายเลข2โอ้โหมาครบจบที่หมายเลข2นะครับอ่ะเรียนเชิญครับ ตอนนี้หมายเลข2ผ่านพ้นไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาที่หมายเลข3กันเลยครับวันนี้สวยงามขออนุญาตเรียนเชิญ ถ้าเดินพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆกับหมายเลข3ครับ อย่าลืมนะครับชอบน้องแอคไหนอย่าลืมตบมือให้กำลังใจน้องได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถูกต้องครับ หมายเลข3ของเราครับท่านคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวทีมงานส่งใหม่ให้กับน้องหมายเลข3ได้แนะนำตัวกับท่านคณะกรรมการครับ
Hello, my name is พบพรมุกดาโรจนากุล My nickname is พิมเดือน I study in อนุบาลมุกดาหาร Grade 2 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภพพรมุกดาโรจนากุล ชื่อเล่นชื่อน้องพิมเดือน อายุ 8 ปี อยู่โรงเรียนอนุบาลมุกดาหารชั้นป 2/5 ค่ะ วันนี้หนูจะมาแสดงเพลงกักกักของ4EVE นะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขกับ การโชว์เต้นของหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค นะฮะเดี๋ยวน้องหมายเลข3นะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาในรอบการแสดงความสามารถเพราะฉะนั้นใครอยากรอชมนะการแสดงของ4EVE นะในเวอร์ชันของหมายเลข3รอติดตามครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงหมายเลข4ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับหมายเลข4ครับ
Yeah, wow, Rocky. Can we wow from here?
ต่อไปครับน้องหมายเลข4จะได้แนะนำตัวกับทางคณะกรรมการนะครับ ว่าชุดมาแบบยิ่งใหญ่นะครับเรียนเชิญครับ
新疆如意，新年发财。大家好，我叫吴诗婷，我今年10岁了，我是泰国人，我的家有四口人，有爸爸妈妈、哥哥和我。สวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากรพลบวรเดชกุล ชื่อเล่นชื่อน้องกัญญาอายุ 10 ขวบค่ะ ตรุษจีนปีนี้หนูขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง กิจการรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองนะคะ จุกเมืองน้ำเหมย เจ้าแม่นแขวะซื้อแขวะยาวเล่นยาวเล่น ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
สุดยอดมากนะครับโอ้โหมาทั้งสองอั่งเปาเลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับนะครับการแข่งขันของเราครับวันนี้เดินทางมาถึงที่หมายเลข5ครับ ก็บอกว่าน้องๆแต่ละคนครับสุดยอดความสามารถนะครับและตอนนี้หมายเลข5ของเราพร้อมแล้วนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือดังให้กับหมายเลข5ครับ ในช่วงนี้ครับขอไมค์ให้กับหมายเลข5ได้แนะนำตัวกับทางคณะกรรมการครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชพรศิริสาร ชื่อเล่นชื่อน้องชามิ่งค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลมุกดาหารค่ะ ซินจาลำเหมย ซินจียู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้หนูไม่ได้มาคนเดียวค่ะ หนูมากับพี่มังกร ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ชุดสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมากับพี่มังกรนะครับ มากันต่อที่หนุ่มหล่อหมายเลข6ของเราครับเรียนเชิญด้านบนครับ พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังกับหมายเลข6ครับ โอ้โหเสียงตบมือมาสิครับเสียงตบมือ ชอบน้องแอคไหนอย่าลืมตบมือนะครับนี่มาครับมาที่หนุ่มหล่อของเราหมายเลข6ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายลาฟาเอลศรีจันทร์ ชื่อเล่นชื่อน้องลาฟาเอล ชั้นประถมวัยปีที่3/1โรงเรียนซึงแซกมุกดาหาร Xin chào, chúc mừng năm mới. สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสุดยอดอ่ะตบมือด้วย อนุบาล3นะฮะสุดยอดมากเลย เก่งมากๆนะครับ เห็นไหมครับว่าปีนี้น้องๆทุกคนครับมีแต่คนเก่งๆเลยนะวันนี้เรียนเชิญหมายเลขต่อไปครับหมายเลข7ของเราพร้อมนะครับโอเคหมายเลข7พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข7ครับ ว้าว นี่ ตรงกลางเลยลูก นี่ อ่ะแนะนำตัวลูก
สวัสดีค่ะ อายุ5 ขวบ อยู่โรงเรียนอนุบาล2โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
นิชาพีนิชาสมบัติ
โอเค เอาใหม่ค่ะ แนะนำตัวหนูชื่ออะไรคะ
น้องชื่อน้องซีเบล
โอเคซีเบลนะคะเรียบร้อยนะคะโอเคเนาะ โอเค เก็บไมค์โอเค โอเคผมให้กับหมายเลข7ครับซีเบลถูกต้องไหมถูกต้องเนาะโอเค มาที่ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข8ครับเรียนเชิญครับ
We put you in a red suit and you walk up there.